แรกเด้พี่น้องนี่
เนี่ยอาจารย์มึงไว้ยานั่ง
เอ้ย
ไม่ได้เห็น
เดี๋ยวไปแกงหน่อไม้ไปซื้อแล้วกินหน่อไม้อ่อนดีดี
เอ้ามื้อนั้นเขาเจ้าฝากมาให้จ้า
ผู้แม่ไปซี
มาหอด
หลายๆของเนี่ย
เด้ มาหอดพี่มันนั่นแล้ว อีหยังของมัน บ้านนาว่าบ้าน ตำบลบ้านเม็ง
ตามมันใส่หนูมันเป็นปุ๋ย มันเป็นปุ๋ยระบบ
628 ซื้อตัวละ 10 บาทเด้อพี่น้อง อย่าไปซื้อหลาย สิบ่ออก
มันมีหมดซื้อว่าละ 82 28 มันเต็ม
เด้ เต็มอีกสิ
อ๋อ เออ 28
ที่ไหนเนี่ย
เนี่ย
เลขออกลาง 62
โอเค
อันนั้นออก 530 เนี่ยมันสิถึงเครื่องสูง
โอ้ มันออกงวดก่อนน่ะ มันออกงวดว่างั้น
บัววันที่ 16
ผู้นั้น ปลาเขาเมีย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเราย่างไปส่ง
เจ้าย่างไปเด้อ ที่หลากินน้ำบ่เอาลูกอ่ะ กินน้ำไหม
น้ำหน่อย น้ำหน่อย
น้ำหน่อย น้ำหน่อยลูก น้ำหน่อย กินแบบนี้เลยลูก โอ้ย แมงวันตอม
ยัง แล้วนี่เหรอ วันนี้แอลทำอะไร
แอลไปส่ง
แอลทำอะไร
แอลก็
แอลทำอะไร
พอดีเราจะเอานั่นมาให้
แอลทำอะไร เออ นี่ เอาไปต้มกิน
28 อัน
เออ นอค่ะ
แต่พอผู้ใดว่าปลาแคมแมม ผู้ใด
บ่
ผู้นั้น ผู้ใดปลาแคมแมม
ผู้นั้นแคมแมม เพิ่นว่าแม่ แม่ เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
เอ้ย ไปจูบยายว่าซั่นติ
เฮ็ดให้ เฮ็ดให้คนตายลูก
ไป เข็นไป
ไป หนูกลับก่อนนะ ไปหาพี่เพชร พี่เพชร พี่เพชรตื่นแล้ว พี่พลอยตื่นแล้ว
เดินเข้าทางหน่อย บ๊ายบาย
โอเค โอเค โอเค
น้าแอล น้าแอล
น้าแอล น้าแอล บ๊ายบาย เออ โอ้ย ต้องสอง ต้องบ๊ายบายสองคน
เพิ่นบ่ยกมือบ๊ายบายกับบ่เศร้า
ไป
เอาไปละ ไป
โอ้
ไปเลย
เจ้ากลับบ้านด้วยแต่
เอากลับบ้านเหรอ
ไป พี่พลอยตื่นแล้ว พี่พลอยตื่นแล้ว มาเลย
เดี๋ยวให้พี่นิรินทร์ขับไปให้นะ เดี๋ยวให้พี่นิรินทร์ขับไปให้นะ เราอ่ะให้เอาคันนั้นไปก่อน ไป
อันนี้อันนี้
ไปเลย
จ้าก่อน จ้าป้าเหมียวก่อน สวัสดีจ้า
หน่อยหัวน้ำเขา
นี่ว่าผู้นี้บอกให้รอให้เรียกกัน
แม่นผู้นี้ผู้ล่อ ผู้นี้แง่แง่แง่
รอขายไปก่อน
ฝนจุก
เอาฟองใส่นะเอาฟองยายเบียร์สไลด์ใส่ให้หนูนะคะ
ฝนลิ้นฝนลิ้น
เอาไป
ฝนลิ้น ยังไงวะเนาะมัน
เด็กน้อยติดดีดี
เสร็จว่าไงใช่ไหม
นั่นแหละ เออ ฟองไม่ไป เอ้า เพชร เพชร น้องเพชร มาแล้ว ฟองมาแล้ว นี่ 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 เอ้า ไป